วันนี้หม่อมแม่จะมากินส้มตำนะคะ นี่ นี่หม่อมแม่จะมากินตำส้มนะเจ้า นั่งหานอันอยู่หลังบ้านนี่อันโชว์ก่อน ตำส้มกับบะฮอยยั่วๆนี่จ้ะ ตำเมืองนะคะตำเมืองตำถาดแบบเมืองเมือง เรามากินกันเลยดีกว่า ไปกินกันเลย ก็เดี๋ยว ตำไว้ตั้งแต่กี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะคายเดี๋ยวมันจะเซ็งนะคะ กินเลย
เป็นนะ
อ่ะปะเริ่ม
แมวก็น้ำขวด
อ้าว
เอามาลงหน่อยสิสีมันจะมากน้ำขวด
อืมนี่หมอหอย นี่มะระมะระมะระมะหอยนะมะหอยขี้นกมะระขี้นกนี่
นี่แก้วไข่ค่ะ
นี่จ้ะ กิน นี่ก็ทำส้มเลยเศร้านี่ลำเดียวผมดังควับควับควับเลย อืม ขอข้าวนึ่งหน่อย ไว้ อันนี้เป็นข้าวเย็นเนอะมันจะเหนียวหน่อยนะฮะ ข้าวเย็นข้าวเย็นคือข้าวอัน ข้าวค้างคืนเรามาอุ่นใหม่ มันจะมีความเหนียวนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
กินได้ค่ะ
กินได้อยู่ อืม ถึงก่อนไม่จงก่อน
ได้
ของ ไปล้างเลย เลยเลย
เดี๋ยวมันก็ของของคนนะจ๊ะ
ตำส้มเมืองยั่วยั่ว กับบะหอยเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อืม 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 มีข้าวนึ่งเลยเจ้า โอ้ยปลาร้าเป็นตอนตอนข้าวปลาร้าตอนตอน ขอโชว์ปลาร้านิดนึงนิดนึง
สีมันไม่กินนี่เลย
เอาไปถือข้าวเจ๊จ๋า อืม ข้าวเต็มมือดีขนาดเท่า กินหอยก่อน
อืม
อืม อืม
แม่ให้มันมาใส่ใส่
มาหอยเจ้ามาหอยกระดงหลวงนี่เก็บหลังบ้านมาค่ะนี่ตั้งหลังใช่ไหมค่ะ
โอเค
ซุ้มบ่หอยทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยหลังบ้านครับ ตั้งหลังนี่นี่แม่นหมดเลยเจ้าซุ้มบ่หอย นี่มันต้องกินกับบ่หอยมันจะอร่อยค่ะ อืม กินตำส้มมือไม่ต้องใช้มือนะฮะขอบอกว่าต้องใช้มือตัว ถ้าไม่ใช้มือแบบลำเจ้าใช้ช้อนแบบลำต้องใช้มือตกค่ะตกหา ตกตำส้ม นี่ อืม อืม
ไม่แค่เปิดไปหลินแค่น้อยเนี่ย ไม่แค่เปิดเมื่อ
มันค่อยจางไปหน่อยเนาะ
จ้างยังเหรอ
จาง จางอูจางหาเนาะ
เออ
เข้าติดมือ
คนเหนือแล้วก็กินอย่างนี้นะเจ้า
เจ้าต้องกินอย่างนี้เจ้า จกเข้าในกล่องเจ้า ฟันเข้าเนยเลยเจ้า
อืม
อืมยั่วยั่วขอล่าง อืม มันเลือกตรงกับบ่หอยนะคะ
เขาคู่เมืองกับนี้นะเจ้า
เนี่ยมันเลือกตรงที่บ่หอยนะบ่หอยนะ อืม
เออมันจางโหกับส้มตำ
จางหน่อยเนาะ
อืม
ก็ลำเนื้อ
เอาอูอะเอาอูอันที่มันบานี้อ๋อเอาที่มันมาแหงอ่ะ
เนี่ยมาแล้วมาสู่แล้ว
พอเขาฟ้องมันบานหน่อย
ไม่ทำหน่อยก็ได้
อืม
เห็นปลาปลาจางอันอูมามิค่ะ ต้องใส่อูมามิเห็นหน่อยต้องเติมเห็นหน่อยเนาะ
และเคล็ดลับของความอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่อูมามิค่ะ
เออเอานั้น
สุยเออสุยว่าอันหุยลงไปเลยจ้าโอเคค่ะ
คนเหนือจะขาดไปได้ก็คืออูมามิเนี่ยนะเจ้า
ว้ายเลิศพอละ โชว์หน่อยเหรอพอละ พอละอูมามิพอละ เป็นโคบเป็นโคบเลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่นี่เคล็ดลับอยู่ที่อูมามิเจ้าถ้ามีอูมามิแล้วก็บลำขอบอก ต้องโกนแล้วบอกินตั้งเอี้ยบอ
อืม ล่วงมาดูหมดไหม
กินตั้งที่อูมามินะบอเนี่ย
มันจะได้เข้ากัน
อืม โอเค นี่ขอตัวกินก่อนนะเจ้า แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนาะมาดูว่าหม่อมแม่จะเนี่ยอย่างให้กินแหมจะเนี่ยอย่างกินกันแหมเนาะ แล้วนี้ขอตัวกินตำส้มกับหอยก่อนนะกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อืมก่อนไปขอครบบ่หอยอัน โชว์หำกำเหรอ ฟังเสียงบ่หอยนี่เนาะ อืมอืม อืมอร่อย โอเคบ๊ายบายลากันไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ต้องข้างล่างเลยเหรอ หอยหนุ่มนี่มันลำเนาะ